ซีซั่นนี้ไม่รอด ตงตง กฤษกร ช่องวัน 31 ขออนุญาตแจ้งข่าวตงตง กฤษกร ตรวจพบเชื้อโควิด-19 เนื่องจากเมื่อช่วงเช้าของวันพุธที่ 23 มีนาคมที่ผ่านมา ตงตง กฤษกร ได้เข้าทำการตรวจ RT-PCR ตามมาตรการป้องกันโควิด-19 ของทางช่องวัน 31 หลังจากนั้นในช่วงค่ำได้รับการแจ้งผลตรวจยืนยันจากโรงพยาบาลว่าพบเชื้อโควิด-19 ซึ่งขณะนี้เจ้าตัวได้ดำเนินการแจ้งเข้ารับการรักษาตัวต่อไป พร้อมทั้งได้แจ้งไปยังผู้ที่เกี่ยวข้องและใกล้ชิดที่เป็นกลุ่มเสี่ยงทั้งหมดให้ทราบ เพื่อเฝ้าระวังและสังเกตอาการตามมาตรการที่ถูกต้อง โดยงานทั้งหมดจะถูกเลื่อนออกไปจนกว่าเจ้าตัวจะรักษาหายเป็นปกติ ช่องวัน 31 ขออภัยทุกท่านที่เกี่ยวข้องและขอขอบพระคุณทุกความห่วงใยที่ส่งกำลังใจมาให้ และขอให้ทุกคนปลอดภัย รักษาสุขภาพให้แข็งแรง หากมีความคืบหน้าจะดำเนินการแจ้งให้ทราบอีกครั้ง จึงเรียนมาเพื่อทราบช่องวัน 31 ลงวันที่ 23 มีนาคม 2565 และด้านเจ้าตัวระบุข้อความโพสต์ไปว่า ซีซั่นนี้ผมไม่รอดและขอโทษทุกคนที่ได้รับผลกระทบด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับกำลังใจด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงนะครับ แฟนคลับและคนในวงการแห่ส่งกำลังใจกันเยอะมาก ขอให้หายไวๆนะคะ คุณตงตง กฤษกร ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ